بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ค่าย Stand Up จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครับโดยชื่อค่ายแล้วเนี่ย ก็บ่งบอกแล้วว่าค่ายนี้จะต้องพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิต และอาจจะรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงคนใกล้ตัวของเราด้วย ฉะนั้นแล้วหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลง ตัวเอง ก็จะเป็นหัวข้อ ที่ มีความสำคัญ และเป็นหัวข้อใหญ่มาก ในค่ายอาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุด คำว่า stand up ที่แปลตามตัวว่าลุกขึ้นยืน หรือว่ายืนขึ้นเนี่ย ก็มีนัยยะ ถึงการลุกขึ้น เพื่อทำหน้าที่ กล่าวคือ เมื่อ เยาวชนที่มีอีหม่าน ได้ตระหนักในบทบาทของตัวเองได้รับรู้เข้าใจบทบาทของตัวเอง แล้วก็เห็นสภาพสังคมรอบตัวเขาเนี่ย มันมีปัญหาที่จะต้องแก้ไข แม้กระทั่งในตัวเขาเองเนี่ยก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ไข เขาก็ไม่นิ่งเฉยอีกต่อไป เขาลุกขึ้นยืน คือเริ่มเคลื่อนไหว และทำอะไรบางอย่าง นั่นคือนัยยะของคำว่า stand up ลุกขึ้น แล้วก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้า พวกเราเนี่ย พิจารณาโปรแกรมของค่าย ตามกำหนดการตั้งแต่วันแรกๆจนถึง จนถึงวันนี้ แล้วไปจนถึงพรุ่งนี้จนกระทั่งจบค่ายเนี่ย เราก็จะพบว่า ค่ายเนี่ยลำดับได้เรียงลำดับการนำเสนอเนื้อหา เพื่อให้เรามาสู่ข้อสรุปว่าเราต้องเปลี่ยนแปลง ตัวเอง ทีนี้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรให้ได้ผล เรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ แน่นอนว่ามีรายละเอียดยาว และมันไม่เพียงพอแค่ความรู้เชิง ทฤษฎีเท่านั้น มันจะต้องมีการฝึกฝน มีการติดตามผล หลังจากจบค่าย ในระยะยาว แต่สำหรับวันนี้ด้วยเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะขอแนะนำอะไรบางอย่าง นะครับที่ ที่จำเป็นจะต้องมีตั้งแต่เบื้องต้นเลยให้เรารู้เอาไว้ แล้วก็เตรียม ความพร้อมเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง ตัวของเราเองเนี่ยให้เกิดผล ให้เกิดผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจน สิ่งที่จะนำเสนอเนี่ย จะมีอยู่หกข้อ ด้วยกัน ครับ หกข้อ ข้อที่หนึ่ง มีเป้าหมาย เป้าหมายเนี่ยต้องมีความชัดเจนด้วย เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในเรื่องอะไร ไปถึงจุดไหน อันนี้ต้องต้องมีความชัดเจน เช่น เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องการละหมาด เราเราต้องมีเหตุผลด้วยว่า ทำไมเราถึง เลือกเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ มันสำคัญยังไง เราเข้าใจถึงความสำคัญของมันแค่ไหนเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ ว่าเราเรามีความรู้ความเข้าใจต่อหลักการของศาสนาว่าด้วยเรื่องการละหมาด แค่ไหน เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ที่เรื่องการละหมาดเพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์โดยตรง และจากจุดนี้เนี่ยจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเรื่องอื่นๆ เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเรื่องละหมาดเพราะว่ามันเป็นเสาหลักของศาสนา เป็นรุกลของอิสลาม เป็นหน้าที่แรก หลังจากกล่าวชะฮาดะห์ เมื่อกล่าวชะฮาดะห์แล้วเป็นมุสลิมแล้วก็มีหน้าที่ต้องละหมาด ต้องเรียนรู้เรื่องการละหมาด เราเป็นเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องละหมาดเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่มุสลิมจะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ว่าด้วยสิทธิ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าสิทธิของมนุษย์ก็จะเป็นเรื่องของการละเมิดเรื่องเลือดเรื่องการละเมิด ครับ อันดับแรก เป้าหมายอันดับแรก สำคัญที่สุดใครที่ยังละหมาดไม่ครบ ต้องละหมาดให้ครบ ละหมาดฟัรดูห้าห้าวักตูต้องให้ครบและละหมาดในเวลาด้วย อันนี้คือตัวอย่างนะเราต้องมีเป้าหมายแล้วเป้าหมายต้องชัดว่าเราจะทำอะไรระดับไหน บางวักตูละหมาดบางครั้งไม่ละหมาดอันนี้ไม่ได้ ห้าวักตูทุกวัน ต้องละหมาดให้ครบและละหมาดในเวลาด้วย บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องละหมาดซุโบฮ์ บางคนก็จะละหมาดซุโบฮ์สายอย่างเงี้ยละหมาดนะแต่ว่าสาย ถ้าถ้า นานๆจะละหมาดสายสักครั้งหนึ่งอันนี้พอจะเข้าใจได้ว่าเกิดจากการผิดพลาดแต่ถ้าละหมาดสายทุกวัน อันนี้ไม่ใช่แล้ว ละหมาดละหมาดซุโบฮ์เจ็ดโมงทุกวันอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ละอันอันนี้คือตั้งใจละหมาด นอกเวลา ตื่นเจ็ดโมงเช้าทุกวันแบบนี้ มันก็จะหมดวักตูซุโบฮ์ไปแล้ว ก็ไม่ก็ไม่ถูกต้องต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ละหมาดครบห้าวักตู และละหมาดในเวลา ต่อมาก็คือละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด สำหรับผู้ชาย พยายามมาละหมาดมัสยิดให้ได้แม้ว่ามัสยิดจะอยู่ไกลหน่อยก็ให้พยายาม รักษาให้ได้ ทำได้แล้ว ละหมาดให้สวยงาม ละหมาดฟัรดูของเราฝึกฝนให้สวยงาม ทั้งทั้งสามระดับที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยล้วนต้องใช้ความรู้ทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าระหว่างนี้เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ไปด้วย จะละหมาดยังไงให้สวยงาม ต้น การมาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยผลบุญแค่ไหน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษว่าอย่างไรบ้าง ทั้งหมดนี้ต้องใช้ความรู้ ต้องแสวงหาความรู้ แล้วก็ฝึกขั้นต่อไปก็ฝึกละหมาด สุนัต สุนัตอะไรบ้างที่เราจะฝึก รอวาติบ เริ่มจากรอวาติบของวักตูไหนก่อน ฝึกไปฝึกไปฝึกไปครับ เราทำได้เนี่ย เกือบเกือบหมดแล้ว เพิ่มคุณภาพของละหมาดสุนัตอีก ละหมาดให้ลึก เข้าใจคำว่าละหมาดให้ลึกไหมหมายความว่าให้คูชัวของเราเนี่ยมันลึกเข้าไปในการละหมาด ละหมาดให้นานขึ้น ละหมาดยังไงให้การละหมาดเป็นการเติมพลังชีวิตให้กับเรา แบบนี้เป็นต้น อันนี้ยกตัวอย่างของการมีเป้าหมาย เรื่องต่อมาคือเรื่องกุรอาน เป้าหมายเรื่องกุรอาน ใครที่ยังอ่านกุรอานไม่ได้ ต้องอ่านให้ได้ ใครอ่านได้แล้ว ฝึกอ่านให้คล่องฝึกอ่านให้ถูกต้อง ตามหลักตัจวีด เอาให้ถูกต้อง ซึ่งซึ่งเราก็ต้องแสวงหาที่เรียนต้องหาที่เรียนถ้าเราอ่านเองเนี่ยเราจะอ่านไม่ถูกหรอกจะมีจุดที่เราอ่านผิดโดยที่เราไม่รู้ตัว ต้องหาที่เรียน อ่านให้กับครูที่เขามีความชำนาญ ได้ฟังแล้วก็ให้เขาแก้ไขให้กับเราในจุดที่ผิด อ่านกุรอานได้แล้วฝึกอ่านอยู่ นะครับ ต่อมาก็คือ ศึกษาความหมาย เราต้องศึกษาความหมายกุรอาน มีโปรแกรมศึกษาความหมายกุรอาน โปรแกรมอย่างไร อันนี้ต้องไปออกแบบเองในเชิงรายละเอียดแต่เพียงแต่ว่าจะยกตัวอย่างการตั้งเป้าหมาย เรื่องที่สามที่อยากจะเสนอ ให้เราต้องตั้งเป็นเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลง และเยาวชนเมื่อนึกถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายต่อหลายคนมองข้ามเรื่องนี้ นั่นก็คือเรื่อง มารยาทและบุคลิกภาพ เรื่องนิสัยของเรานั่นเอง เปลี่ยนแปลงตัวเราให้เป็นคนที่ มีนิสัยที่ดี บุคลิกภาพที่ดี มีมารยาทที่สวยงาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า สิ่งที่จะหนักที่สุด อามัลที่มีน้ำหนักที่สุด ในตาชั่ง ในวันกิยามะห์ คือมารยาทที่สวยงาม นิสัยที่สวยงามฮุสนุลคุลุก คุลุกหรืออัคลากมันรวมทั้งมารยาทรวมทั้งอุปนิสัยบุคลิกภาพภายในแล้วก็ภายนอก ภายนอกเช่นอะไรความสะอาด ของร่างกายของเสื้อผ้า ความเรียบร้อย คำพูดที่นุ่มนวลไพเราะอันนี้เป็นเรื่องภายนอก และภายในเช่นตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ มุรอกอบะห์สำนึกว่าอัลลอฮ์เนี่ยมองอยู่เสมอ Muhassan บะห์ตรวจสอบตัวเอง ความนอบน้อมถ่อมตนความอดทนความกตัญญูอะไรอีกหลายๆอย่าง ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพ่อแม่ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเปลี่ยน ควรจะเป็นเรื่องแรกๆเลยที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้ต้องไปตั้งเป้าหมายสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือเป้าหมายอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่ง ดีใจมากเลยคือน้องค่าย Stand Up เป็นคนที่มีความจำดีเยี่ยม ไม่จดอะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับฟังปุ๊บแล้วก็จำ จำแม่นเลย ถ้าถามนี่ก็คือจำได้ใช่ไหมครับ ถ้าจำได้ไม่มีไม่มีปัญหา แต่ถ้าจำไม่ได้แนะนำให้จดนะครับ จำไม่ได้แนะนำให้จดนะครับ อย่างน้อย เรามีสมุดมีปากกา มันจะทำให้เราเนี่ยต้องตั้งใจฟัง แล้วก็พยายามจับประเด็น เราก็จะไม่ง่วง คนจดจะไม่ค่อยง่วงหรอกครับแต่คนนั่งเฉยๆเนี่ยอ่ะก็จะมี ข้อสอง เมื่อกี้มีเป้าหมายนะครับสอง ต้องมี ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาด้านการเปลี่ยนแปลงตัวเองโอ้ สำคัญ คนจะทำธุรกิจเขามีที่ปรึกษาใช่ไหมคนคนคนจะเอ่อเล่นเล่นหุ้นเขาต้องมีที่ที่ปรึกษา จะเปิดบริษัทบางทีก็ต้องมีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายด้วยที่ปรึกษาด้านธุรกิจด้วย ทำการตลาด มีที่ปรึกษาเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเข้าสวรรค์เนี่ย ก็ต้องมีที่ปรึกษาบ้าง มันเป็นเรื่องของความรู้ที่ลึกซึ้งเป็นเรื่องของประสบการณ์เป็นเรื่องของคำแนะนำ ครับคนคนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยจะเป็นนักกีฬาระดับชาติระดับโลกเขาต้องมีโค้ชเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ควรจะมีโค้ช เข้าหาผู้รู้ ที่สามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องอีหม่านเรื่องจิตวิญญาณเรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องมี ชีวิตจะต้องใกล้ชิดกับผู้รู้ แล้วก็หามุรับบีหาคนที่จะ สามารถขัดขัดเกลาเราได้ให้คำแนะนำกับเราได้ สองนะครับก็คือ คืออะไรข้อสอง ต้องมีอะไรนะ อ่ะต้องมีที่ปรึกษา สาม ต้องมีญะมาอะห์ ที่คอยประคับประคองเรา คนอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชัยฏอนจะไม่อยู่เฉยหรอกครับ ชัยชัยฏอนจะมาเล่นงาน ชัยฏอนจะมาขัดขวาง ชัยฏอนที่เป็นยินแล้วก็ชัยฏอนที่เป็นมนุษย์ เขาจะต้องเจอบททดสอบ เพราะฉะนั้นจะต้องมีพลังจากผู้ศรัทธาด้วยกันเนี่ยมาช่วยประคับประคอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลมุมินุลิลมุมินิกัลบุนยานยะชุดดุบะอดุฮูบะอฎอ ผู้ศรัทธาด้วยกันเนี่ยเปรียบเสมือนโครงสร้างอาคาร ส่วนหนึ่งจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับอีกบางส่วนแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ประสาน นิ้วทั้งสองทั้งสองข้าง นิ้วทั้งหมดจากมือทั้งสองข้างเนี่ยเข้าด้วยกันยะชุดดูบะดุฮูบะฎอ ครับจะช่วยประสานความแข็งแกร่งให้แก่กันและกัน ต้องมีญะมาอะห์ที่ประคับประคองเราเปลี่ยนแปลงตัวเองคนเดียวถ้าวันไหนเราขี้เกียจ ก็จะไม่มีใครเตือน วันไหนเราเหนื่อยวันไหนเราท้อวันไหนเราโดนชัยฏอนลากไปจะไม่มีคนไปดึงเรากลับมา แต่ถ้าเรามีญะมาอะห์พี่น้องในญะมาอะห์เนี่ยเขาจะรักเราในหนทางของอัลลอฮ์ไม่ใช่รักเราเพราะผลประโยชน์ทางธุรกิจ เขาถูกชัยฏอนดึงเนี่ยเขาจะไปดึงเรากลับมาถ้าเราถูกชัยฏอนดึงเขาจะไปดึงเรามาถ้าเขาถูกชัยฏอนดึงเราก็จะไปดึงเขากลับมาสู่ความถูกต้อง การมีญะมาอะห์ที่ดีเนี่ยที่คอยตักเตือนเราในในเรื่องศาสนาเนี่ย อันนี้เป็นนิอะมัตที่ยิ่งใหญ่ ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซ เคยกล่าวกับเพื่อนคนหนึ่ง ของท่าน บอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่ง ท่านเห็นฉันเนี่ย ทำอะไรไม่เข้าท่า ก็คือหลงออกไปจากแนวทางที่ถูกต้อง เริ่มเริ่มเริ่มเดินออกนอกเส้นทางเนี่ย ให้ดึงเสื้อของฉันแบบนี้ ก็คือเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ดึง ดึงเสื้อเข้ามาแบบนี้ แล้วก็เขย่าฉันแรงๆแล้วก็เตือนว่าอิตตะกิลลาฮะยาอุมัร จงตักวาจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อุมัร เขาสั่งเสียเพื่อนให้เตือนแบบนี้ได้เลย คือความจำเป็นที่คนคนหนึ่งต้องมีเพื่อนแบบนี้ ต้องมีเพื่อนที่ดีต้องมีญะมาอะห์อันนี้ข้อสามนะ ข้อสามนะข้อหนึ่งต้องมีอะไรนะ มีเป้าหมายข้อสอง มีที่ปรึกษาข้อสาม มีญะมาอะห์ สี่ ต้องมีคู่แข่ง จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ต่อเนื่องให้เร็วด้วยไม่ไม่อึดอัดยืดยาด ต้องมีคู่แข่ง คู่แข่งในที่นี้ไม่ใช่ศัตรู คู่แข่งอาจจะเป็นเพื่อนของเรานี่แหละสักใครสักคนหนึ่งในญะมาอะห์หรืออาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเขาอาจจะไม่รู้จักเราแต่ว่าเราเห็นว่าเขาเป็นแบบอย่างที่ดี เราแข่งกับเขาในการทำความดี อายะกุรอานหลายอายะเนี่ยบอกให้เราแข่งกันว่าฟีซาลิกะฟัลยะตะนาฟะซิลมุตะนาฟิซูน ในในเรื่องสวรรค์เนี่ยนะในเรื่องจะไปสวรรค์เนี่ยคนที่แข่งกันเนี่ย จงแข่งกันเถอะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องดุนยา แข่งกันเรื่องจะไปสวรรค์ ทำไมต้องมีคู่แข่ง จะทำให้เราเนี่ย เวลาเราเห็นคู่แข่งของเรา ก้าวหน้าเราจะรู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ว เราช้าเกินไปแล้ว เราต้องเราเราเราต้องเราต้องพัฒนาตัวเองและต้องตามเขาให้ทัน แต่คู่แข่งเนี่ยอย่างที่บอกเขาไม่ใช่ศัตรู คู่แข่งกับศัตรูคนละอย่างกันนี่คือคู่แข่ง ศัตรูของเราคือชัยฏอนแต่นี่คือคู่แข่ง ถ้าเขาชนะเรา เราก็ดีใจ ถ้าเราชนะเขาเราก็ดีใจ เราเราไม่ได้อิจฉาเขา ถ้าถ้าเราถ้าเรานำหน้าเขา เราก็ดีใจและอยากจะให้เขาเนี่ยตามเรามาให้ทัน ถ้าเขานำหน้าเราเราก็ดีใจนะที่เขานำหน้าเราแต่เราก็จะต้องรีบตามเขาให้ทัน นี่คือมีคู่แข่งจะทำให้การพัฒนาของเราการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยไม่หยุดชะงัก และไม่ไม่ชักช้ายืดยาด สี่แล้วนะ ที่ต้องมีอันนี้คือสี่ข้อหลักๆที่ต้องมี มีเป้าหมายมีที่ปรึกษามีญะมาอะห์ก็คือมีเพื่อนที่ดีคอยประคับประคองนั่นแหละแล้วก็สี่เนี่ยมีคู่แข่ง อันนี้คือ สี่ข้อที่ต้องมี แล้วก็บวกอีกสอง สองข้อนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราไปได้ยาวๆระยะยาว ข้อที่หนึ่ง เราต้องมีแหล่ง พลังงาน มีแหล่งเติมพลังให้กับเรา การเดินทางที่ยาวไกลนี่มันจะเหน็ดเหนื่อย แล้วบางช่วงเนี่ยเราจะเจอบททดสอบในชีวิตซึ่งมันจะ มันจะบั่นทอนพลังเราไปเยอะ เราต้องมีแหล่งเติมพลังแหล่งสำหรับเติมพลังเป็นเหมือนเครื่องปั่นไฟ สร้างกระแสไฟฟ้าแล้วก็เติมเติมกระแสไฟให้เรา คำถามก็คือว่า แหล่งพลังนั้นคืออะไรแล้วจะหาได้จากที่ไหน แหล่งพลังงานที่ดีที่สุดก็คือความผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยั่งยืนที่สุด เราขอพลังจากผู้ที่ไม่มีวันตาย วะตะวักคัลอะลัลฮัยยิลลซีลายะมูตุวะซับบิฮบิฮัมดิวะซับบิฮบิฮัมดิ และจงมอบหมายต่อผู้ทรงชีวินผู้ทรงชีวิต ซึ่งไม่มีวันตาย และจงแซ่ซ้องสดุดีสรรเสริญต่อพระองค์ ทำไมถ้าเราไปมอบหมายกับมนุษย์ เดี๋ยวเขาก็ตายเขาดูแลเราไม่ได้ตลอดแต่ถ้าเรามอบหมายกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ดูแลเราได้ตลอด แล้วอะไรล่ะที่จะสร้างความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์คำตอบก็คือ อิบาดะห์ ในเชิงลับ เราต้องมีความลับตรงนี้ อิบาดะห์ที่เราทำถวายกับอัลลอฮ์แบบลับๆไม่บอกใครไม่มีใครรู้ เพื่อให้มันปลอดภัยจากการริยะโอ้อวด ให้อามัลเนี่ยมันถูกส่งยังอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ในสภาพที่มันผ่องใส ไม่ไม่เปื้อนรอยของการโอ้อวด อามัลที่เราทำลับๆและไม่บอกใคร แต่เราทำเป็นประจำและเป็นอามัลที่เวลาเราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าซาบซึ้งรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากรู้สึกว่าทำแล้วพลังเพิ่ม ต้องค้นหาอามัลนี้ให้เจอและรักษาเอาไว้ อามัลแบบนี้ อิบาดะห์ในเชิงลับแบบนี้ จะเป็นแหล่งเติมพลังให้กับเรา ในทางกลับกัน บาปในเชิงลับ ที่ทำโดยไม่สำนึกผิด บาปที่ทำอย่างลับๆโดยผู้กระทำนั้นไม่สำนึกผิดแล้วก็ไม่เกรงกลัวอัลลอฮ์ก็จะเป็นสิ่งที่บั่นทอนและก็ดูดพลังของเขาไป อุลามะที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องการขัดเกลาเนี่ยเขาบอกว่า เคล็ดลับหรือความลับของการยืนหยัด ในทุกกรณีเลยนะ มันคือ อิบาดะห์ในเชิงลับ ความลับความลับของการยืนหยัด ในทุกกรณีมันคือความดีคืออิบาดะห์ที่เขาทำลับๆอย่างต่อเนื่อง และความลับ ของการพ่ายแพ้ การยอมแพ้ชัยฏอน แพ้นัฟซูแล้วก็กลายเป็นคนที่ไม่เอาศาสนาไม่ใส่ใจในเรื่องศาสนาไปเลยเนี่ยเคล็ดลับของความพ่ายแพ้ตรงนั้นในทุกกรณีเลย ทุกเคสเลยก็คือ บาปที่เขาทำอย่างลับๆโดยไม่กลัวอัลลอฮ์ไม่ไม่รู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แก้ไขเลย มีแหล่งพลังงานสอง นอบน้อมถ่อมตน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่ประมาท นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ และไม่ประมาท ความดี เพียงเล็กน้อย นั่นอาจจะเป็นคะแนน ที่ทำให้เราได้เข้าสวรรค์ก็เป็นไปได้ บาปเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นคะแนนความชั่วที่ทำให้เราต้องเข้านรก ก็เป็นไปได้นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะฉะนั้นนอบน้อมมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าดูถูกการกระทำความดีแม้แม้ความดีเล็กน้อยๆและอย่าประมาทความชั่วแม้ว่าจะเป็นความชั่วเล็กๆน้อยๆเราไม่รู้ว่าอามันที่เราทำเนี่ย มันจะหนักแค่ไหนในวันกิยามะห์ เอาไปชั่งแล้วมันจะหนักแค่ไหน เราไม่รู้ อันนี้สองข้อสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็น ปัจจัยตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยยืนหยัดได้ในระยะยาวนะครับด้วยความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ มีแหล่งเติมพลัง และก็สองเนี่ยนอบน้อมต่ออัลลอฮ์และไม่ประมาทก็หวังว่าน่าจะเพียงพอนะครับสำหรับ โปรแกรมนี้นะครับในหัวข้อเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้ได้ผลก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองเราทุกคนรวมทั้งคนที่พวกเรารักด้วยนะครับให้อยู่ในหนทางที่ถูกต้อง แล้วก็เดินอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่พระองค์พอพระทัยแก่พวกเราอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์